สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
วันนี้นะคะ วันนี้ก็เรามาต่างจังหวัดกันเนาะ มานอกสถานที่นะคะ
อ่า ครับผมครับ
ก็หมวยอาจารย์ดานะเพราะอาจารย์
ผมอาจารย์กิติภูมิครับหรือแนะนำฉายาหมอดูหน้าโหดครับอันนี้มาทัวร์
ค่ะ ใช่ มากฐินกันนะคะมางานกฐินกัน
มา กฐินก็คือจะ ทางสถาบันตักศิลาโหราแล้วก็มูลนิธิตักศิลาเราเป็นเจ้าภาพใช่ไหมฮะเจ้าภาพร่วมกฐินที่ไหนครับ
ค่ะ ใช่ใช่ ก็วัดบ้านพาดนะคะ อยุธยาค่ะ วันนี้นะคะ
แล้วก็มาแวะมาหาบ้านแอดมินหรืออาจารย์โต้งของเรานะครับที่นี่นะก็เลยมาถ่าย
ใช่ ที่นี่ ใช่ค่ะ นะคะ ถือว่าอาจเป็นรายการใหม่
ทำ รายการมา
นะคะ เป็นรายการใหม่เนาะ อาจารย์ก็จะ ให้อาจารย์ทุกท่านนะคะ เน้นเลขนะคะ
ครับ
ของฮานอยเอ่ยเนาะฮานอยมาเลลาวนะคะ
อ่า
ของในแต่ละ1อาทิตย์นะคะซึ่งตัวเลขก็จะน้อยลง
ครับผม ครับผมครับ ใช่ครับ
นะคะตัวเลขน้อยลง แล้วก็ให้ทุกคนลองติดตามดูนะคะ
ใช่ครับลองดูครับ
เนาะทีนี้เดี๋ยวของอาจารย์กิติภูมิก็จะเป็นฮานอยพิเศษ
ครับผมจะเน้นนิดนึงก็จะระบุเลยว่าแต่ก่อนมันจะมีตัวเลขหลายอย่างก็คือมันเหมือนกับทั้งหุ้นทั้งฮานอยธรรมดาปกติ
ใช่ไหมคะ ค่ะ อืม ใช่
VIP แต่คราวนี้
ตัวเลขจะเยอะนิดนึง
ตอนนี้เราจะตัดแล้วก็
ตอนนี้ก็เหลือน้อยลง
ระบุเลยจะระบุว่าตัวเลขนี้อยู่ในฮานอยอะไร
ค่ะ ใช่
อะไรอย่างนี้ครับแล้วจะมีอาจารย์ท่านอื่นอาจจะเป็น
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างเช่นว่าอาจารย์ออสอันนี้
อาจารย์ออสอาจารย์แป๊ะนะคะ
มาลงมาเลยอะไร อาจารย์โต้งอะไร
ก็จะให้ติดตามกัน
เราติดตามกันหลายๆอาจารย์นะฮะตรงนี้
นะคะ จะได้รู้ว่าแต่ละท่านเป็นยังไงน่ารักแบบไหนบ้างนะคะวิชาการเรื่องไหนบ้างนะคะ
นะครับผม นะครับผมตอนนี้ก็เราก็มาทัวร์กันแล้วสุบรรยากาศก็
ใช่
ร่มรื่นนิดนึงฝนตก
ฝนตกฝนตกนะคะถือว่าฝนตกช่วงนี้
กระหน่ำ summer sale กันถือว่าเลิกดี เลิกงามยามดีนะครับตรงนี้
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยมาทัวร์
ใช่ค่ะ
ก็
ทีนี้ก็ใน เขาเรียกในงานกฐินเนาะ
ครับผมครับ
ก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ
แจก
ในบรรยากาศในงานนะคะอาจารย์ตอนนี้นะเราเพิ่งออกมาจากงานกฐินแป๊บหนึ่งนะคะมาถ่ายคลิปก่อน
นี่ บอกได้คำเดียวว่าพุงปิ้นเลยครับผม
โอ้
อาหารอร่อยมากก็คือ
คนเยอะมาก
เขามีตั้งโรงทานประมาณ 50-60 ล้านนะครับ50-60
ใช่
ล้านอร่อยมาก
50-60ใช่ อร่อยทุกอย่างค่ะ
คนแถวนี้ก็ของเราก็จะมีมา
ของสถาบันเป็น
เป็นหมู
ห
หมูเมืองตรังดังใช่
มูย่างเมืองตรัง นะคะอาจารย์เป็นหมูย่างเมืองตรังนะคะแล้วหมดแล้วด้วย
นะครับ ครับสองตัวตัวมาเริ่มมาครับทั้งสองตัวเลย
ดีมาก <laughs> ใช่ค่ะนะคะ
แล้วครับ
ทีนี้เดี๋ยววันนี้นะคะ อาจารย์ก็จะเชิญอาจารย์กิติภูมิเนาะ
ครับผม
รบกวนให้แนวทางให้เลขเด่นนะคะ ของฮานอยพิเศษนะคะประจำวันที่
ครับ
19 ถึงวันที่ 24 ตุลาคม 2563 นะคะ
ฮะ
ให้สมาชิกได้แบบติดตาม
ครับผม
นะคะการดูหน่อยเอาขอสัก6คู่ก็พออาจารย์นะคะน้อยลง
หกคู่นะครับก็ คราวนี้ตัวเลขของผมเนี่ย
ค่ะ
บางคนเอ๊ะเอามาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วผมเป็นอาจารย์ประจำ
ใช่
สถาบันตักศิลาก็คือในศาสตร์เลข7ตัว9ฐานผมก็เอาศาสตร์เลข7ตัว9ฐานผสมผสานกับ
ค่ะ ใช่ อืม
การจับยามสามตาก็คือยามอัฐการเนี่ยครับออกมาแต่คราวนี้
ค่ะ
ตัวเลข6คู่เนี่ยเราผมก็เอามาจากในตำแหน่งที่เขาเรียกอะไรจรเดือน
ตามตำรา
เหมือนกับตำนานว่าประมาณว่าผมขึ้นเด็กที่เกิดวันนี้ก็คือถ้าเอาหวยเลขตัวเนี้ยเลขที่เนี้ยก็คือขึ้นดวงในวันนี้แล้วค้นหาจรเดือนจรวันออกมาแล้วก็จะ คัดสรรตัวเลขออกมา
เด็ดๆออกมาให้สมาชิกกัน
แต่คราวนี้ ท่านใดถ้าจะอธิบายกันเรื่องมันเยอะมันยาวนะฮะตรงนี้ก็คร่าวๆออกมาว่ามันใช่ว่ามันมีที่มาที่ไปตัวเลขของผมนะครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ เดี๋ยวให้อาจารย์แบบลองให้เลขแล้วก็ยกตัวอย่างให้สมาชิกนะคะลองดูค่ะ
นะครับผมนะครับ
นะคะอันนี้
อันดับแรกคือจะเขียนแผนผังก่อนว่า4ตัวเลขแล้วก็จับคู่ออกมาเป็น6คู่นะครับผมนายฮานอยพิเศษนะครับเดี๋ยวผมขอเขียนก่อนนะครับ
ค่ะ อันนี้คือใช้ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ
ครับภาพรวมเลยนะครับ
ก็เราก็ตามเลขได้เลยคืออย่างนี้แบบนี้เนี่ยก็คือเหมือนเราตามได้เลยบางทีเนี่ยอาจจะออกมากกว่า1วันด้วยซ้ำนะคะจริงๆแล้วก็พยายามเน้นให้ อาจารย์ทุกท่านเนี่ยออกเลขให้แบบว่าเหมือนตัวเลขน้อยลงนะคะแล้วก็ ใช้ได้กับทุกวันใน1อาทิตย์นะคะก็ถือว่าเป็นเลขเด่นประจำอาทิตย์นั้นเลยนะคะ ส่วนใครอยากได้ทุกวันได้เลขเด็ดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เข้ามาพูดคุยหรือมาสอบถามจากแอดมินได้นะคะก็เดี๋ยวยังไงแปะ
ครับ
ลิงก์ของ ทางกลุ่มไว้ให้นะคะเพื่อจะได้พูดคุยกันหรือว่าใครสนใจเรียนก็ได้เหมือนกันไหนอาจารย์มีเลขตัวไหนบ้างคะ
ครับผม ท่านได้ ครับผมคราวนี้มาแล้วครับเชิญนะครับเชิญ
อันนี้คือเลข 4ตัวนะคะ นะคะ
ก๊อปคลิปเคิร์ฟถ่ายไว้ได้เลยนะครับก๊อปไว้เลยนะครับ
นี่คือ 6ตัวนะคะ
นะครับผม
โอเค ใครกรอบไปได้เลยนะคะอันนี้คือ1อาทิตย์นะคะ1อาทิตย์นะคะที่เราคัดสรรมาแล้วเนอะ นะคะก็เป็นเลขเด็ดนะคะมีเลขอะไรบ้างคะอาจารย์
ตอนนี้ก็มีเลขนะครับก็มี 11594นะครับ
ค่ะ 1594
1ก็คือดาวอาทิตย์
ค่ะ
5ก็คือดาวพฤหัสบดีก็คือถ้ามีตัวเลขใน15เนี่ยในเบอร์โทรเนี่ยท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับมีผู้หลักผู้ใหญ่
ค่ะ เป็นวิชาการเนาะ
คู่แบบเขาเรียกคู่มิตรใหญ่ส่งผลให้ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยคอยไว้วางใจ
ใช่ค่ะ
ในให้เรา ลงทุนหรือช่วยเหลือช่วยดันนะฮะ
สนับสนุนดีนะคะ
คราวนี้มาถ้าเปรียบเทียบ19เนี่ย
ค่ะ
19เขาเรียกคู่เสริมบารมีใครทำงานเกี่ยวกับราชการอยากมีชื่อเสียงตัวนี้เลยครับ19นะครับ54เนี่ยถ้าใครเป็นหมอดูหรือใช้คำพูดหรือไปอบรมสัมมนาหรืออะไรอย่างนี้ตัว
ก็ใช้ได้ผลดีนะคะ
54นะครับตรงนี้ที่มาที่ไปแล้วก็ผมจะจับคู่กันออกมาเป็น6คู่ง่ายๆก็คือใช้ได้ทั้งวัน19 ถึง24นะครับตรงนี้นะครับ 19 นะครับ
นะคะ นะคะ ค่ะตามกันได้เลยนะคะเลขเด็ดยังไงต้องออกแน่นอนนะคะ
นะครับผมนะครับ
คือจะมีให้เห็นแน่นอนนี้ถือว่าเป็นแนวทางนะคะใน1อาทิตย์ของเราเลย
นะครับผมนะครับ
นะคะอันนี้เป็นฮานอยนะคะวันนี้ก็
วันนี้ก็จะขอโปรโมทสถาบันตักศิลาของเราสักนิดนึงนะครับ
นี่นะคะ ค่ะ
อาจารย์ก็คือสถาบันตักศิลาโหราของเราหรือจดมูลนิธิเป็น มูลนิธิตักศิลาเนี่ยของเราจะเป็นจุดศูนย์รวมของศาสตร์ต่างๆอาทิเช่นอาจารย์หมวย
ใช่ค่ะมีหลายวิชามาก ก็สอนเป็นไพ่ทาโร่
อาจารย์รัตดา ไพทาโร่ผมอาจารย์กิติภูมิก็จะสอน
นะคะ เลข7ตัว
ตัวเก้าฐานนะครับ
ค่ะ
มีท่านอาจารย์ยา นะครับเป็นผู้อำนวยการก็จะสอนโหราศาสตร์
โหราศาสตร์ไทย ใช่ใช่
มีอาจารย์อะไรฮะมีอาจารย์อะไรอีกนะครับ
ก็อาจารย์แป๊ะนะคะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของหุ้นนะคะเป็นตัวเลขหุ้นเป็นทักษะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
หุ้นนะครับผม ก็มีหลากหลายอาจารย์มี
ก็มีอยู่ ใช่ค่ะ
พิธีกรรมมีอาจารย์ชนะพลนะไอ้นะ
ใช่ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีเริ่มทำใบสี
นะครับตรงนี้ นั้นทำใบสีจะหากอีกมี
นะคะเป็นใบสีเหมือนกันถ้าใครสนใจยังไงเนี่ยก็เข้าทางเพจของทางสถาบันได้นะคะเพื่อจะเข้ามาเรียนด้วยกัน
ติด แล้วก็จะมีเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนี้
ใช่ค่ะก็มีเบอร์โทรไทยคลิปนี้ถามคอร์สเรียนได้เลย
นะครับ ติดต่อสอบถามนะ นะครับ
นะคะแล้วก็ส่วนใครที่ติดตามนะคะของสถาบันอยากได้เลข
อ่า
น้อยๆอยากได้แนวทางที่แบบน้อยตัวมีโอกาสถูกเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือมีโอกาสที่ทำให้เป็นโชคเป็นลาภได้นะคะ
อ่า ครับ
ถือว่าอยากให้เลข อาจารย์จะพยายามให้อาจารย์ทุกท่านนะคะหาเลขปลดหนี้ให้ทุกคน
ครับผม
นะคะต่อให้แบบ1อาทิตย์ยังไงก็มาแน่นอนนะคะขอให้ทุกคนเนี่ยเฮงๆรวยๆนะคะแล้วก็อันนี้ขอให้เป็นเลขนำโชคทุกคน
ครับผม นะครับ อืมครับผมใช่ใช่ครับ
นะคะ เฮงรวยและปลดหนี้ได้ทุกคนนะคะยังไงวันนี้ก็ ลาไปก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ถือว่าวันนี้ก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหรืออาจจะมีคลิปต่อไปก็จะมีอาจารย์นั้นเดี๋ยวอย่าลืมนะครับ
นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงก็ คลิปต่อไป ค่ะ
ติดตามด้วยนะครับมีหลากหลายหลากหลายอย่างเช่นว่าฮานอยธรรมดามีมาลงมาเลมีอีกลาวจะมีในนี้อีกนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ แต่ของอาจารย์ก็จะเป็นฮานอยพิเศษนะคะทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์พบกันกับอาจารย์กิติภูมิได้นะคะ
นะครับผมจะเจาะ นะครับ ได้นะครับผมวันนี้ก็โอเคแล้วกัน
กับ หมวยได้แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พบกันใหม่นะคะเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนสถานที่หรือคราวหน้าอาจจะเป็นไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ทุกคนได้คุยกัน
นะครับผมครับ หรือพายเรือ พายเรือถ่ายคลิปอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จะดีเหรออาจารย์ <laughs> มันจะไหวแล้วคะ ตอนนี้ฝนมันจะตกก่อน <laughs> น้ำจะขึ้นนะอาจารย์
ครับ
นะคะเดี๋ยวยังไงคราวหน้านะคะเปลี่ยนสถานที่หรืออาจจะอยู่ในสตูดิโอหรือออกนอกสถานที่เราจะพยายามจะออกนอกสถานที่นะคะให้ทุกคนได้แบบเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ
อันนี้ นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศครับใช่ครับผมครับ
เนาะวันนี้ยังไงลาทุกคนไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ท่านผู้ชมก่อนนะครับติดตามกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม